Missing someone.
ตื่นกี่โมง
อืม
ตื่นกี่โมง
ตี 4
นอนไม่หลับเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันหลับหลับตื่นตื่นตี 4ตื่นลุกก่อน
กลัวไม่ตื่นกลัวมาไม่ทัน อันนี้ญี่ปุ่น เกาหลี ถึงสนามบินย่างกุ้งแล้ว เดินตามคณะข่าวไปเรื่อยๆ นี่คือไกด์ของเรา เรากำลังรอรถของเราอยู่ ทะเบียนอะไรก็ไม่รู้ เขาได้หายไปจากเราแล้ว <laughs> คุณไกด์หายไปแล้ว เอ รถมาแล้ว รถที่เรารอคอย <laughs> ขึ้นเลย เปิดเลย ขอบคุณค่ะ รถนำเที่ยวแบตหมด ในทริปของเรา <laughs>
คนที่ สร้าง ถวายคือคนที่เป็น ที่วัด
อ๋อ คือเป็นอย่างนี้มาก่อน แล้วเขาค่อยๆสร้าง
ก็อันนี้เป็นที่ที่ท่านยืนละใช่ป่ะครับ
คนที่เริ่มสร้างพระองค์นี้
ท่านสร้างอ๋อ
อ๋อ
ถวาย
แต่ตอนแรกเป็นอย่างนี้มาก่อน
พระถวาย ใช่ครับตอนแรกทำแบบนี้
ที่สำคัญของการมาวัดที่พม่า คือแบบนี้ เท้าเปล่าตั้งแต่ลงรถมาเลย
โอ้โหแล้วเราจะออกยังไง
โอ้โห <laughs> ออกไงอะ ทำไมแน่นขนาดนั้นล่ะ เฮ้ย ออกไงอะ วัด งาทัดจี ไหว้พระกันจ้ะ เมื่อกี้วัดพระนอนตาหวาน อันนี้วัดงาทัดจี สวยเนาะ วัดนี้ไม่มีคนเลย ดูสิ เงียบสงบ ไร้ผู้คน อยู่กันที่ไหนครับ
<chuckles> สวนสาธารณะ
ทะเลสาบกันดอจี <laughs> นี่ น้ำเขียวใสมรกตไม่ใส ขุ่นมาก ถ้าเจอก็ซื้อเลย ภัตตาคาร อะไรนะ การะเวก ทำไมสวยงามอลังการจัง ไปถ่ายข้างในกัน ร้านที่ตามมาจากในเน็ต อันนั้นคือปลาหมึกผัดมาล่า แต่กันดารากัน เอา กุ้ง ต้มเล็กต้มยำ สวยจัง
ตรงนี้จะเป็นด้านในของเจดีย์ที่เรามองเห็นจากข้างนอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะไหว้พระเกศาธาตุตรงกลางเราจะเดินดูรอบๆนะฮะแล้วจะมาทะลุตรงนี้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
นะครับตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 1948 ก็คือบูรณะเอาลงมาเมื่อ 2018 นี่คือปัจจุบันก็นำยอดใหม่ขึ้นไปนะครับยอดเดิมยอดเก่า
เอาลงมา เป็นพลอยอะไรหมดเลยนั่นน่ะ
นะครับ นี้นะครับ ซึ่งบรรจุไว้ใต้เจดีย์ข้างล่างข้างๆที่เราไหว้สักการะมองลงไป
นี่เครื่องประดับ สวยจัง ต่อไปเราจะไปไหว้เทพทันใจกันค่ะ เนี่ยตัวเครื่องไหว้
ถ้วย
เนี่ย
ถวายเป็นเครื่องอย่างนี้นะสนใจก็ตามราคาแปะไว้ได้เลยครับ ทุกอย่างจะบวกไป 1,000 นะครับ บวกค่าคล้องคอให้ท่านนะครับ
อืม
สนใจ
ชุดไหว้
โอเคครับเตรียมคนละ2ใบเลยครับมาครับขอยกไปส่ง
คนละ2ใบ
ได้เลยได้เลย
เออ เอาแบงค์ไทยไหม แบงค์ไทยได้ไหม
แบงค์พันเนี่ย
เออแบงค์เนี้ยแหละแบงค์พันไงแบงค์พันคนละ2ใบ
แล้ว หมุนเหมือนเดิมครับ ครับเป็นสามเหลี่ยมครับเพื่อจะเก็บไว้สะดวก แล้วก็พับครึ่งมาอย่างนี้เลย ใส่ให้มันตรงๆกันที่เหลือก็เก็บเข้าไปข้างใน แค่นี้แหละครับง่ายมาก ใบนี้มันใหญ่เกินไปเราบิดแค่ยอดนิดนึงก็พอ ใส่เข้าไป ที่ไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องมีแล้วอันนี้ใส่เข้าไปหมดเลย นี่เราแต่งนะครับแต่งแล้วก็เราใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นเก็บไว้เป็นขวัญถุง
อืม
เนี่ยมันยาวมันก็บิดไปหน่อย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
เนี่ยโอ้สวยจัง โอ้สวยมากเลย
จะขยับไปข้างหน้าก็ได้นะครับ
พระทองคำ
ในนี้จะเป็นจุดกระซิบนะครับ ต ตรงนี้เราจะมาขอเรื่องการงานนะครับ ธุรกิจการงานค้าขายให้ท่านช่วยได้ แล้วก็เรื่องความรักนะครับ แต่ถ้าเข้าพรรษาเราจะมาขอความรักไม่ได้ท่านจะบวชเป็นชีแล้ว
อืม
ครับตอนนี้ออกพรรษาท่านก็จะเป็น ชุดของท่านนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะขอเรื่องรวยเรื่องเงินทองนะครับ ให้แต่ว่าเงินไหลมาไหลมานะครับ เราไปขอจากที่ดาพญานาคในตู้กระจกฝั่งโน้นจะมีพญานาคของพระเขียวคล้องอยู่ ครับ ส่วนเครื่องถวายนะครับ
อะไร
เราก็มีสองแบบครับที่นี่เราจะมีชุดเครื่องแบบนี้ แล้วก็น้ำนมข้าวตอกแล้วก็ผ้าสบายท่าน
อยู่ไหน ไปไหนกัน อยู่ห้าง
อยู่ห้างแถวตลาดสกอต
มันชื่ออะไรไม่รู้อะไรบอยบอยอะไรไม่รู้แต่มันเรียกว่าสกอต ว้าวมาเดินห้างพม่าจ้า ไปหาห้องน้ำดีกว่า โอ้
ถ่ายวิดีโอให้กันนะ
ของเด็กของเด็กของเด็ก
อะไรก็มา
เราอยู่กันที่ตลาด ออกเสียงดิ
วงวงององซาน
บงยงองซาน ที่เขาเรียกกันว่าตลาดสกอต นี่ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเยอะมาก
53 เอ้ย5 2 10ก็100 1,000 จ้าเท่ากับ20 บาท
มันเขียนดอลเหมือนดอลลาร์เลย
เฮ้อ เมื่อกี้เดินห้างแล้วนี้เดินตลาดบ้าง เขียนชื่อภาษาไทยด้วย พุทธรักษาร้านที่2เห็นบ่ นี่ธนาคารเนี่ย แป้งธนาคาร แต่ไม่เอาไม่ซื้ออะไรแล้ว เดินชมเอา ชื่อโบสถ์อะไรอ่ะ <laughs> ชื่อโบสถ์อะไรอ่ะ เราอยู่กันที่ชเวดากอง เราจะไปไหว้พระกัน เมื่อเช้าอีกดอกหนึ่งเนาะ
อืม
อันนี้ดอกมะลิ500 จาน
ค่าเข้า10,000 จาร์
คนละ10,000 จาน เป็นเท่าไหร่
20 100 พุธกลางคืนกับวันศุกร์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ นี่เราต้องนั่งในแฉกดาวนี้ แล้วก็หันหน้าไปอธิษฐานนี้
ตรงนู้นที่คนยืนเนี่ยเป็นวันศุกร์
อ๋อ
ใกล้ๆกันเลยนะครับ วิธีการไหว้เราก็จะไหว้ขอพรจากด้านหน้าก่อน จากนั้นเข้าไปสรงน้ำเวลาสรงน้ำ4จุดที่ต้องส่งก็คือส่งพระพุทธรูปที่มีดอกไม้นะครับและด้านหลังพระพุทธรูปเทวดา หลังเทวดาก็คือเสาสีแดงเสาสีแดงเสร็จแล้วช้างข้างล่าง
อ่าฮะ อ๋อ
นะครับสัตว์ประจำวันเกิดนะครับ
ค่ะ
4จุดนี้ถ้าจะส่งตามอายุก็ต้องส่งเท่าอายุบวก1สมมุติว่าอายุเราครบ20แล้วเราก็ส่ง21แก้ว
ค่ะ ทั้งสี่อย่างเลย
4 จุดรวมกัน
ให้ได้ตามอายุมหนึ่ง
เท่าอายุบวก1 เราจะส่งองค์ไหนกี่แก้วก็แล้วแต่เรา
ก็ได้โอเค
นะครับ 4จุดให้รวมกันให้ได้เท่าอายุ
ได้ค่ะ
นะครับ
แม่อยาก
ครับผม ถ้าคนทั่วไปเขาก็จะไปขอหน้าที่การงานนะครับหรือว่าเราอยากจะขอเรื่องอะไรต่างหากสิ่งที่เราอยากจะขอเราก็ขอได้
ค่ะ
นะครับท่านเป็นผู้หญิงท่านก็จะชอบความสวยความงามท่านชอบสีเขียว
อืม อืม
ชอบสูบบุหรี่นะครับถ้าเครื่องถวายก็จะมีชุดกล้วยมะพร้าวบางคนก็จะซื้ออย่างเช่นข้าวหมกไก่หรือชื่ออย่างเช่นซื้อเครื่อง ประดับต่างๆมาถวายท่านอย่างนี้ก็มีนะครับ
ค่ะ
เวลาเราขอพรเราก็ต้องมองตาท่านเหมือนเราคุยกับท่านนะครับแล้วก็ขอพร
อืม ได้ค่ะ
ครับท่านจะเป็นเหมือน นักพรตนายพราหมณ์อันนี้นะครับ ที่คนที่นี่เขาเชื่อว่าท่านยังไม่เคยเสียชีวิตนะครับ ท่านยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับ องค์นี้ก็ชอบสูบบุหรี่เหมือนกันนะครับก็เขาเชื่อกันว่าท่านองค์นี้ก็สามารถลงบันดาลพรให้เราได้ทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
มันก็อยู่ที่ว่าใครจะนับถือนัดองค์ไหนมากกว่า ก็จะไปขอจากองค์นั้น
อืม
อย่างเช่นบางคนไปขอที่แม่ยักษ์บางคนไปขอที่เทพทันใจ
วันนี้
บางคนก็ไปขอที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเนี้ยนะครับ
อ๋อได้ได้
เป็นความเชื่อนะครับ ที่อยู่บนชเวดากองมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ให้เรา มีกินมีใช้นะครับ ไม่อดไม่อยากมีกินมีใช้ตลอดไปครับ
อืมองค์นี้
ส่วนพระที่เราเห็นข้างหน้านี้นะครับ เราเรียกว่าพระราหู
พระราหู
ครับ จะขอพรเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เวลาเราเจอดวงไม่ดีดวงกำลังย่ำแย่ไม่สบายบ่อยๆอะไรอย่างนี้ครับเราก็ขอตรงนี้แล้วมันจะดีขึ้นนะครับ จะพันที่อังกฤษนะครับ เมื่อเขาได้มาปกครองที่นี่นะครับปรากฏว่าพระองค์นี้อยากจะกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปเข้าฝันคนที่นำพระองค์นี้ไปนะครับผมครับ ข้างในนี้เขาเชื่อกันว่าจะมีพระศิวลีถ้าเรามองไปเราจะเห็นพระพุทธรูปที่ผมจีวรไว้
อ่า ใช่ค่ะ
นั่นคือพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าพระศิวลีนี้จะเป็นองค์ยืนถือตาลปัตรและมีบาตรไว้นะครับ
อือฮะ
เป็นองค์ยืนท่านจะแอบซุบๆอยู่ทางซ้ายมือนะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่าพระแบมือ
พระแบมือ
ครับ ปกติพระจะวางคว่ำอย่างนี้แต่องค์นี้จะวางแบมือนะครับ
ค่ะ อ๋อเอาไปดูดิไปดูสุขภาพ
เลย
<laughs> ไป
มาตรงนี้เลยครับ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
ชื่อนามสกุล
อือฮึ
วันที่ที่เราอยากจะเปิด และข้างหลังก็เขียน20,000
อ๋อ
แค่นี้เองครับ
ได้ค่ะอ๋อ
แป๊บนะเดี๋ยวไปเปิด ไปอนุโมทนามาให้
เปิดวันพรุ่งนี้เลยเพราะว่าวันเกิดเขา
อ๋อ
บายบาเริ่ม
เลือกด้วย
นี่เขาจองกันเป็นปี
องค์นี้นะครับพระสุริยันจันทรากระต่ายเปรียบเสมือนเป็นกลางคืน นกยูงเปรียบเสมือน กลางวัน
อ๋อ
นะครับ สมมติว่าวันนี้ชีวิตเรามืดมนธุรกิจเรามืดมนไปไม่รอดมืดอยู่พรุ่งนี้จะต้องสว่าง
อืม
นะครับเรียกว่าพระสุริยันจันทรานะครับเราขอพรเกี่ยวกับธุรกิจการงานค้าขายนะครับคนพม่าเขาจะเรียกว่าซันมนปจาอิเมงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ท่านอยู่บนชเวดากองแล้วท่านก็จะไม่ชี้แล้ว
อ๋อ
นะครับ เวลาเราขอพรเราไปนั่งตรงกึ่งกลางพระอินทร์กับเทพทันใจและตั้งจิตขอพรให้ดีนะครับ ถ้าสองคนเพราะว่าถ้าสองคนพระอินทร์กับเทพทันใจมารวมกันแล้วเนี่ยพร จะสำเร็จนะครับ
สำเร็จอืมแบบเดี๋ยวดิ อะไรนะ White Swan หงส์ขาว ไปเที่ยวคาเฟ่กันเอ้ยมีเค้ก อุ้ยมีเค้กละตัว น่ากินจังเลย <laughs> โอ้ยสวยจัง Outside โอเค อุ้ยสวยจังอ้วน บอลวิสกี้มี green tea ด้วย มีค็อกเทล ไม่ อิน นี่อยู่สนามบินแล้ว เตรียมกลับบ้านจ้ะ
บ้าน
ทุ่มกว่า ถึงบ้านกี่โมงนะ
น่าจะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนว่า <laughs> เร็วสุด5
จะปิดทริปแล้ว
ทุ่ม
ทริปแต้มบุญของเรา <laughs> ไปดูว่ามีอะไรกินอีก
สนามบินพม่านี่ถือว่าย่างกุ้งนี่อลังการมาก
อลังการ อลังการกว่าบ้านเราอีก อะไรหรอ คือการใช้เงินให้หมดใช่ไหม ซื้อชาซื้อน้ำเปล่าแล้วยังเหลือ
เหลืออีก
นี่ยังเหลืออีกนะ
เยอะมาก
<laughs> เหลืออีกเท่าไหร่วะ ใช้ไม่หมดสักทีเนี่ย 2,000 กว่า ปิดวิดีโอแล้วนะ ไม่รู้จะตัดเสร็จเมื่อไหร่ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ไปไหนดีนะ
ญี่ปุ่น